ค่ะ บุ๋มนะคะ อรทัยหมื่นพิรมค่ะ ปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่งเป็น Marketing Manager นะคะ ที่โรงพยาบาล IDL ค่ะ จบรุ่น สิบห้า เอ ค่ะ แต่เป็น สี่บวกหนึ่ง ค่ะ เขาน่าจะ co กับคณะวิทย์เป็นแบบคณะแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอแบบว่าอาจารย์แจ้งมาว่าเนี่ยมีการแบบ co นะระหว่างแบบว่า ซี เอ็ม ยู กับแบบคณะเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่ามานำเสนอว่าแบบเอ้ยมีใครที่สนใจอยากเรียนบ้าง เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่เราจะได้แบบว่าเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เปิดโลกกว้างแบบเออได้เรียนรู้ part การตลาดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันอาจจะสามารถนำมาแบบเชื่อมโยงกับการเรียนวิทย์ในปัจจุบันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และที่สำคัญก็คือจบโทไวขึ้นกว่าในรุ่นอื่นประมาณปีหนึ่งค่ะ จริงๆก็ต้องใช้ความอดทนและความพยายามสูงมากนะคะ เพราะว่า part คณะวิทย์อะค่ะก็คือทั้งวันก็คือเรียนแบบเกือบทุกคาบ ซึ่งมันก็ต้องมีแบบบางคาบที่เราอาจจะต้องแบบเหมือนแบบจากอีกที่นึงมาหามาเรียนคณะอ่ะเรียนปอโทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วแบบมันก็จะมีบาง part ด้วยที่ระหว่างที่ปอตรีกำลังจะสอบ แล้วก็ปอโทก็จะสอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแบบการแบ่งเวลาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียน สี่บวกหนึ่ง ค่ะ การแบ่งเวลาถ้าเราแบ่งเวลาเป็นนะคะคือทุกอย่างมันก็จะ flow ได้ แล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆที่ชอบที่สุดค่ะจะเป็นพวก part case study ซึ่งมันเป็นทำให้เราอะค่ะได้เข้าใจแบบในสิ่งที่เราเรียนมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเป็นแบบอย่างแบบว่า part คณะวิทย์เนี่ยค่ะมันก็จะไม่มีกิจกรรมอะไรให้ทำแต่พอเรามาเรียนแบบการตลาดอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีกิจกรรมมี case study ให้เราทดลองทำได้ลองวางแผนจริงๆทำลงมือทำจริงๆ แล้วก็วิเคราะห์ผลจริงๆค่ะทำให้เราแบบเข้าใจมากขึ้นเข้าใจเนื้อหาที่เราเรียนมากขึ้นค่ะ พอเราทำมาทำ part การตลาดแล้วรู้สึกมีความสุขแล้วมันสนุกเหมือนกับการได้เราได้ทำจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยสวิตช์มาเป็นแบบ part การตลาดเลยเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเรามาเรียนนะคะคือเราได้รับแบบว่าแบบกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนๆพี่ๆที่แบบว่าคอยดูแลเราเลยค่ะบางทีแบบเรามาไม่ทันคลาสพี่ๆเขาก็จะมีเลคเชอร์มาให้มาช่วยสอนช่วยแบบแนะนำหรือประสบการณ์เพราะบางทีพี่ๆบางคนเขาก็จะผ่านแบบว่าทำงานมาแล้ว แต่เราคือไม่เคยผ่านการทำงานมาก่อนเลยอะไรเงี้ยค่ะ บาง part เราก็จะยังไม่มีความรู้ในด้านนั้นใช่ทีนี้พอแบบได้มาทำงานร่วมกับพี่ๆมันเหมือนได้แบบแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันด้วยบาง part ที่เราไม่เคยจะได้เจอเราก็จะได้ความรู้จากพี่ๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่ใช่ค่ะใช่เหมือนรวมกลุ่มกับ สิบห้า เอ ที่เป็น full time ใช่เป็นพี่รุ่นพี่ด้วยใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้
แล้วก็เลยได้มาทำงานกับคุณกิ่งในปัจจุบันค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณคุณบุ๋มมากๆเลยนะคะ
ได้ค่ะ ได้ขอบคุณมากค่ะ